สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวซีซั่น7นะว่ามีอะไรมาบ้างนะครับผม เริ่มต้นด้วย Battle Pass นะครับ Battle Pass เนี่ยจะเป็นในส่วนของ skin ปืน M4 นะ เดี๋ยวเรามาดู skin เต็มๆมันดีกว่า อยู่อันสุดท้าย นี่ เอ้าจริงๆกดตรงนี้แล้วเดินเลยก็ได้นี่ว่า นี่นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีแยกออกมาอีกนะครับ เป็นของแต่งแยกออกมาอีกนะ นี่ ก็จะมี hand grip นะครับผม นี่ สีน้ำตาลนะลายพรางออกสีน้ำตาล น้ำตาลอ่อนๆ นี่ก็เป็น magazine แม็ก60อันนี้ก็เป็นพันท้ายนะ โอเค มันก็มีอีกอย่าเพิ่งอันนี้เป็นเวกเตอร์นะ คือเราได้สอง skin เลยนะครับ สองปืนสอง skin สวยอยู่นะเวกเตอร์ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะครับ เป็น suppressor นะครับ เก็บเสียง แล้วก็ handguard นะครับผม นี่ อย่างสวยบอกเลย แล้วก็ใน Battle Pass นะครับ ถ้าเรากดผิด ถ้าเราอัพเป็นพรีเมียมนะครับ เราจะได้เป็นในส่วนของ SJ16 นะครับผม อันนี้ก็เป็น skin ของ SJ ที่เราต้องเติมระดับพรีเมียมเท่านั้นนะ ถึงจะได้มา แล้วก็มีที่ห้อยปืนด้วย เป็นแยมนะ โอเค ต่อมานะผม เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของของรางวัลแรงนะ ของรางวัลแรงเนี่ยมันจะได้เป็นของแดงนะผม มันเปลี่ยนใหม่นะ เป็นของแดง ซึ่งทุกคนมาดูตรงนี้นะ 3 กล่องเนี้ย มันแลกได้ถึงอาทิตย์ละ3ครั้งนะ รวมๆแล้วคือแบบ โอ้โห เยอะนะ แต่มันน่าจะออกยากพอสมควรนะ มันออกไม่ง่ายหรอก แต่คนดวงจะดีมันก็อาจจะออก ถ้าคนดวงมันจะดีมันก็ออกได้เยอะนะ อันนี้ก็2ช่องเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้เป็นหน่วยปฏิบัติการอูฐนะ อันนี้ก็สเปรย์ แล้วก็ที่ให้ปืนปลาหมึก อันนี้ผมสวยอยู่ ผมชอบ อันนี้ก็เป็น background อันนี้ก็เป็นที่ติดตามแขนนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของรถนะครับผม รถนะครับจะอยู่ของตัวผู้ชายนะ ใช้เงิน 3,000 ในการซื้อนะครับผม เลือดนะครับจะอยู่ที่ 3,000 แล้วก็น้ำมันเนี่ยจะมี 100 นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ามันเติมน้ำมันได้ไหม ซึ่งมันก็จะมาในรูปของกุญแจก่อนนะครับผม ถ้าเราซื้อมานะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของปืนใหม่นะครับผม ก็คือ AK12 นะครับ จะอยู่ในตัวของ ผู้ชายนะครับผม กระสุนนะครับจะใช้เป็น 5.45 x39 แล้วก็อัตราลั่นกระสุนจะอยู่ที่ 730 นะครับ ของแต่งก็จะประมาณนี้ ของพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิม กระสุน BT เหมือนเดิม โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวผู้หญิงนะครับ ที่จะขายเป็นในส่วนของ MCX 5.56 x45 นะครับ อัตราลั่นกระสุนจะอยู่ที่ 780 โอเค ของแต่งก็จะประมาณนี้ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงปืน G3 นะครับ G3 เนี่ยได้รับการ nerf นะครับ แต่เพิ่มในส่วนของของแต่งใหม่มานะครับ เป็น พานท้ายของ2ตัวนี้นะ พานท้าย2ตัวนี้ แล้วก็ แม็ก 50 ที่เหมือน ฟอร์ นะครับ อัตราลั่นกระสุนเนี่ยจะช้ากว่า ฟอร์ นะ ถ้าใครจะเล่นนี่ก็ต้องคิดดูดีๆ ตัว handguard เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีอันใหม่ด้วยนะ ของ G3 ทีนี้ผมจะมาพูดถึง ซิกนะครับผม 50 นะ โดยปืนเนี้ยก็ได้รับของแต่งมาใหม่นะครับ เป็นของแต่งในส่วนของ handguard ที่สั้นลง ทำให้เล็งเร็วขึ้นนะครับ ทำให้ลบข้อด้อยในส่วนของการเล็งช้าของมันนะ เพราะแผ่นที่แล้วมันไม่มีนะครับ ทำให้เล็งช้ามันไม่มีคนใช้ แมกกาซีนยังมีอยู่ 20-30 เหมือนเดิม นี่ handguard มาใหม่ ในซีซั่น7นะ ถือว่าดีเหมือนกัน ผมก็อยากลองเล่นเหมือนกัน เพราะว่าเป็นปืนที่ผมรู้สึกว่ามันเท่อยู่ เสียงเดียวคือมันเล็งช้ามันไม่ทันกินชาวบ้านชาวเมืองเขา อันนี้ก็เหมือนเดิม กระสุนไฟแล้วก็กระสุน AP 5.56 โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของอินเทอร์เฟซใหม่ๆที่เข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็น ในส่วนของที่ให้เราเลือกนะ ว่าจะเล่น scav play หรือว่าแฝงนั่นแหละ อันนี้ก็ที่ติ๊กๆอยู่ก็คือเป็นในส่วนของเราจะเลือกว่าเราจะเล่น ในปิดกั้น 80,000 หรือ 30,000 หรือธรรมดานะครับ ก็เป็นอินเทอร์เฟซที่ปรับมาใหม่ทำให้ดูง่ายขึ้น บางทีเราไม่รู้ไงว่าไอ้ด่านเนี้ยมันมีถึง 80,000 ไหมหรือไอ้ด่านเนี้ยมันมีธรรมดาไหม ที่ไม่ต้องเสียตังค์ เข้าอ่ะ อันนี้ก็มาทำให้ดูง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นหน้าอินเทอร์เฟซใหม่ที่เวลาเราตุยนะครับมันจะบอกเป็นในส่วนของรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ บอกยัน ว่าศัตรูใช้ชุดอะไรนะครับโปรไฟล์เป็นยังไง นะ ทีนี้ผมจะพูดถึงในส่วนของแมปใหม่แมปใหม่เนี่ยมันยังไม่มานะครับที่เป็นแมปใหญ่ๆนะมันยังไม่มาที่ว่า50นาทีอัพอะแต่ตอนนี้มันมาเป็นในส่วนของเหมืองคุกมันเป็นคุก
เดี๋ยวเริ่มพี่อยากไปยิงบอส
นะครับที่อยู่ในเหมืองอีกทีนึง แล้วก็เป็นแมปเล็กๆ แต่โคตรซับซ้อนบอกเลย
รอตามั้งอะ
วกไปวนมาไม่รู้ทางไหนไปทางไหนนะ อีเวนท์ที่มาในวันแรกเลยเนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์แค่ให้เรา ได้ปืน MCX แล้วก็ AK12 มาในแบบ เล่นเกมเดียวก็ได้มาแล้วนะครับแต่มันยังแต่งอะไรเยอะไม่ได้นะไอ้ที่ของแต่งที่มันต้องให้ใช้เงินฟ้าเงินแดงในการ ซื้อเพื่อแต่งมันมันยังแต่งไม่ได้นะครับในส่วนของเสียงกล้องเนี่ยมัน
อ๋อ
ค่อนข้างที่จะกล้องขึ้นกล้องให้มันสมจริงมากขึ้นนะครับทางเกมได้มีการอัปเดตมานะ
ว่าทำไมแบบ ไอ้เหี้ยมันทำไมแค่นี้มันต้องมีรถด้วยวะ ไอ้เหี้ยพากันหลง นะแมนรอด้วย
ได้ยินเสียงเท้าเนี่ยดังอย่างชัด
รอด้วยรอด้วย
เวเดอร์ยิงขากู โอเคเรามาดู skin ใหม่ที่เข้ามาในซีซั่นนี้ดีกว่า ก็คือ AK 7CN เป็น skin ระดับสีทอง Legendary skin ระดับ Legendary นะ โคตรหรู บอกเลย หมด น่าจะหมดเยอะอยู่ ก็แล้วแต่ดวงนะครับบางคนก็กดทีเดียวได้นะ เนี่ยอันนี้ก็ red dot ทองเนี่ย โอเคครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทดสอบฟังก์ชันใหม่นะครับผมเป็นในส่วนของ เวลาเรายิงปืนพกใช่ไหมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู เสร็จปุ๊บเราวิ่งไปเปลี่ยนแม็กไปได้ครับผม นี่ก็เป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่หลายๆคนอาจจะชื่นชอบนะ หลายๆคนอาจ จะชื่นชอบแน่นอน <coughs> เพราะมันจะทำให้เราพลิ้วขึ้นเยอะนะ ปึ๊บ หนี
อัปเดตคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมยัง
จริงๆ
รีวิวไม่หมดทุกอย่างนะ
<coughs> ขออภัยครับผม
มันกัก
จริงๆการวิ่งไปเปลี่ยนแม็กไปเนี่ย
นะครับมันไม่ได้ปล่อยมาทีเดียวนะ ก็รอดูนะครับผมว่าอะไรจะมาอีกภายใน
มันมีบนในทาคอฟ
อนาคต ไว้เจอกันนะผมไว้ติดตามด้วยนะ
ทำได้ทุกปืนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะทำได้ทุกปืน
ผมไม่รู้นะ กดไลค์ด้วยครับผม
ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะผม
เจอกันครับ
แต่ผมมองว่ามันควรทำได้ทุกปืนนั่นแหละฮะ นะ ทุกคนว่ามันพลิ้วขึ้นไหม
นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการอัปเดตนะครับ อีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมมาอธิบายเพิ่มนะ ไว้เจอกันนะผมฝากกดติดตามไว้ด้วยเด้อ